โปรแกรมจัดการร้านค้า POSPOS แตกต่างจากโปรแกรม POS เจ้าอื่นยังไง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมไปจาก POSPOS นะครับ ระบบ POSPOS นะครับเป็นหนึ่งในโปรแกรมบริหารจัดการร้านค้านะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจุดเด่นที่ทำให้ POSPOS ของเรานะครับแตกต่างจากโปรแกรม POS เจ้าอื่นเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย จุดเด่นข้อแรกนะครับ ข้อที่1นะครับระบบ POSPOS ของเราเนี่ยเป็นโปรแกรม POS ที่ใช้งานง่ายมากนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานโปรแกรม POS มาก่อนเลยเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เรามีคู่มือการสอนการใช้งานนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็มีทีมงานฝ่าย support นะครับ ที่จะคอยดูแลให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแก่ลูกค้าในการใช้งานอยู่ตลอดเวลา จุดเด่นข้อที่2นะครับก็โปรแกรม POSPOS ของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์ครบในทุกๆการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับเริ่มตั้งแต่การขายสินค้านะครับ การบริหารจัดการสต็อกสินค้าหลังบ้านนะครับ การสร้างเอกสารใบเสร็จรับเงิน หรือว่าใบกำกับภาษีนะครับ ทั้งรูปแบบกระดาษแล้วก็รูปแบบ e-tax นะครับ รวมไปจนถึงระบบบริหารจัดการสมาชิก CRM นะครับแดชบอร์ดดูรายงานยอดขาย วิเคราะห์ยอดขายนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เรียกได้ว่าครบจบในระบบเดียว จุดเด่นข้อที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ ระบบ POSPOS ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ในหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง POS นะครับหรือว่าจะใช้บนมือถือ ใช้บนแท็บเล็ต Android iPad ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้บนคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปก็สามารถใช้ได้นะครับ รองรับการใช้งานบนหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Windows 10 ขึ้นไปนะครับ ระบบ Android นะครับ ระบบ iOS ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อีกทั้งการใช้งานในเรื่องของออนไลน์ออนไลน์ใช้ได้นะครับ การใช้งานแบบออฟไลน์ก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ยังใช้งานได้นะครับ มาถึงจุดเด่นข้อที่4นะครับ ก็โปรแกรม POSPOS ของเรานะครับ สามารถที่จะปรับแต่งระบบนะครับ ให้เข้ากับรูปแบบธุรกิจได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับร้านค้าปลีกนะครับ ร้านค้าส่งนะครับ ร้านขายยานะครับ ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ร้านขายของชำนะครับ ร้านค้าออนไลน์นะครับ หรือว่าแม้แต่ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานโปรแกรม POSPOS ของเราได้นะครับ จุดเด่นข้อที่5นะครับของโปรแกรม POSPOS ของเราก็จะเป็นในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างที่จะย่อมเยานะครับ จับต้องได้เข้าถึงได้นะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจการใช้งานเนี่ยให้ทางลูกค้าเนี่ยเลือกใช้งานได้หลากหลายตามความเหมาะสมแล้วก็งบประมาณของท่านได้เลยนะครับ ก็มีทั้งแบบจ่ายรายเดือนรายปีนะครับ จ่ายรายเดือนของเราเนี่ยเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 550 บาทเท่านั้นนะครับ แบบซื้อขาดก็มีนะครับนะตอนนี้นะครับวันที่ผมพูดอยู่แบบซื้อขาดเนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ 5,500 บาทต่อ1 license นะครับ เรียกได้ว่าโปรแกรมบริหารจัดการร้านค้า POS เป็นโปรแกรม POS ที่น่าสนใจนะครับ เหมาะสมสำหรับธุรกิจนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ผมแนะนำให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดนะครับ ควรที่จะมีการเปรียบเทียบกับโปรแกรม POS เจ้าอื่นด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้โปรแกรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจของคุณมากที่สุด สำหรับร้านค้าร้านใดนะครับ ที่อยากนำเอาระบบ POSPOS ของเราไปใช้งานนะครับ ตอนนี้สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับ หรือว่าขอคำปรึกษาได้ที่ช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ